สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เรามาดูดวงของท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ มาดูให้คนวันเสาร์กันว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคนวันเสาร์บ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคนวันเสาร์10ใบนะคะ ขอให้ออกมาเป็น energy ที่ดีๆนะคะ แล้วก็ แม่นยำนะคะ1ค่ะ 2 3 4 5นะคะ 6ค่ะ 7ค่ะ 8ค่ะ 9 10ค่ะ วันเสาร์เริ่มต้นด้วย The Moon นะคะ และ Devil นะคะ Dark มาเลยนะ Justice นะคะ The Lover นะคะ Temperance ค่ะ Emperor นะคะ ไพ่อาคาน่าออกเยอะมาก Hierophant นะคะ The Sun My God อะไรเนี่ย King Sword นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็น9เหรียญนะคะ ไพ่อาคาน่าออกเยอะมาก ไพ่ใหญ่ออกเยอะมากเลยนะคะ มาดูกันซิว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เห็นไหมเห็นไหม มาดูกันนะคะ สำหรับคุณที่เกิดวันเสาร์นะคะในเดือนมิถุนายนนะสิ่งที่ คุณจะต้องพบเจอนะคะ ก็ The Moon เนี่ยคือความกังวลนะคะ ความกังวลหรือว่ามีความนอนไม่หลับนะคะ ความฝันร้ายนะคะ อะไรใดๆนะคะ ซึ่งมันมี Devil เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นเรื่องของเวรกรรมนะ อาจจะมันไม่ใช่แค่เวรกรรมมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าคุณจะต้องพบเจอมันแน่ๆ มันเป็นเหมือนกับกรรมเก่าอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ กรรมเนี่ยมันมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีคุณอย่าเพิ่งไปมองว่ามันเป็นทุกข์อย่างเดียวนะคะ ก็คือมันจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันหมายความว่าที่ฉันพูดว่ากรรมเนี่ยมันคือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ไงมันคุณจะต้องมาเจอมันนะคะ ก็คือว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของความโลภนะคะกิเลสตัณหาใดๆนะคะ ซึ่งเป็นความอยากได้อยากมีก็ได้นะ ความทะเยอทะยานสูงก็ได้นะคะ ซึ่งเนี่ยจริงๆแล้วคุณเนี่ยคือมีความกังวลมีความทุกข์ใจอยู่แล้วนะคะ มีความฝันไม่ดีวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องใดในใจอยู่แล้วนะคะแล้วก็เข้ามาเจอกับเจ้าตัว Devil นี่อีกนะคะ หรือมันอาจจะหมายถึงว่า คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำอะไรที่มัน dark สีเทาๆนะคะประมาณนี้นะคะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจร้านกาแฟอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมันเป็นไปได้นะคะแล้วก็อย่างสมมุติว่าเข้าไปสมมุติว่าชีวิตคุณไม่เคย ซื้อหวยเลยคุณก็จะซื้อมันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะแบบว่า เนาะเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเป็นสีเทาๆ dark ๆอะไรอย่างเงี้ยงานสีเทาๆเงี้ยได้หมดนะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของ เรียกว่าอะไรอะ เอกสารนะคะเรื่องของเอกสารนะคะความเปลี่ยนแปลงนะคะที่ผ่านมาในชีวิต ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็เกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะหลายๆอย่างขึ้นกับคุณนะคะนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ การได้ใช้ เรียกว่าอะไรอ่ะการได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะคะหรือว่าการได้ใช้ ถ้าเป็นคนรักอ่ะก็คือจะได้ใช้เวลาอยู่กับคู่รักมากขึ้นนะคะหรือมีเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาที่ผ่านมาใดๆก็แล้วแต่นะคะมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วถ้าดูเรื่องของบริวารของคุณก็ทรงๆนะคะบริวารของคุณก็ยังอยู่แบบทรงๆนะคะไม่แย่มากไปกว่านี้ไม่ทรุดไปกว่านี้ไม่ดีไปกว่านี้ประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็เรื่องที่จะต้องประสบพบเจอในเดือนมิถุนายนเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับผู้มีอำนาจนะคะอาจจะได้รับการ support ก็ได้หรือว่าเรื่องของการงานการต่างประเทศมันจะมีข่าวเข้ามาเป็นข่าวดีให้ได้ชื่นใจนะคะก็ระวังให้ระวังเรื่องของคดีความด้วยนะคะ อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายแล้วมันจะไปโดนคดีความได้นะคะเนี่ยเรื่องนี้มันจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยก็เป็นน่าเป็นห่วงอยู่ นะคะ เรื่องของ กิเลสตัณหาความ ต้องพยายามไม่ทำอะไรที่มันผิดศีลนะบอกเลยอย่าทำอะไรที่มันผิดศีลนะคะ ผิดศีลหรือว่าผิดกฎหมายเนี่ยอย่าไปทำนะเนี่ยมันจะทำให้ เกิดเรื่องนะคะ นะ แล้วก็แต่ถ้ามองในด้านดีก็คือว่าคุณอาจจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้ที่มีอำนาจมากกว่าค่ะผู้ใหญ่ก็ได้นะคะหรือว่ามีข่าวดีจากทางไกลต่างประเทศการงานอาจจะมั่นคงขึ้นนะคะ ประมาณนี้ได้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องของปัญหาและแนวทางแก้ไขต่างๆนะคะ คือทุกอย่างมันจะคลี่คลายแหละมันจะคลี่คลายคุณแค่ระวังเรื่องของการผิดศีลนะคะ ผิดศีลผิดกฎหมายผิดข้อปฏิบัติใดๆเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ คดีความได้นะคะแต่สุดท้ายแล้วว่ามันจะดีขึ้นนะมันจะมีคนเข้ามามันจะมีแสงสว่างเข้ามานะคะหรือเนี่ยคุณอย่าไปทำอะไรในที่มืดนะ มันหมายความว่าไงบ้างถ้าคุณไปทำอะไรเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นเหมือนแพะรับบาปประมาณนั้นเนี่ย ที่มืดเงานะคะแล้วมันทำให้คุณ ถูกตัดสินพิพากษาว่าเป็นผู้ผิดแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวมันจะคลี่คลายนะ มันจะหายไปมันเหมือนกับซวยอะประมาณนั้นนะได้นะ จะซวยไม่รู้ตัวจะซวยไม่รู้เรื่องอะทำให้คุณทุกข์กังวลใจนะคะอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือแล้วก็คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคุณก็จะมีอารมณ์ที่แบบโกรธโมโหอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายไพ่จบได้9เหรียญอาจจะเป็นทุกขลาภที่ได้มาในเดือนมิถุนายนนี้ก็ได้นะสุดท้ายแล้วเหมือนกับคดีนี้มันพลิกอะคุณอาจจะได้ค่าทำขวัญค่าเสียหายใดๆเกิดขึ้นได้นะคะนะ แต่ก็ไม่ มันไม่น่าแฮปปี้เนาะมันเป็นทุกขลาภที่ทำให้คุณแบบเสียประสาทไปเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะได้มาซึ่งโชคลาภก็อาจเป็นได้หรือถ้าไม่ใช่กรณีนี้นะถ้าไม่ผูกรวมกันหมดอย่างนี้นะคะทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีสุดท้ายแล้วคุณก็จะมีโชคมีลาภค่ะในเดือนมิถุนายนนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะอาจจะไม่ได้เป็นหมดทุกอย่างที่พูดมานะคะ นะ แต่คิดว่าดีแหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ใหญ่เยอะมากแล้วเดอะซันออกมาอย่างเงี้ยยังไงคุณก็รอดแล้วคุณก็จะปลอดภัยนะคะ ถ้ามันมืดมนเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีแสงสว่างเข้ามาช่วยคุณเองนะคะ นะให้ระวังเรื่องเอกสารให้ระวังเรื่องการทำผิดกฎหมายกฎระเบียบศีลธรรมใดๆนะคะ ให้ระวังผู้ที่มีอำนาจมากกว่านะคะ ผู้ใหญ่นะคะหรือว่าเรื่องผิดกฎเรื่องผิด จารีตนะคะผิดศีลผิดธรรม ต้องระวังนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะโอเคแหละนะ ไม่แย่ค่ะ นะ ถ้าตัวนี้เป็น10ดาบเนี่ยจะบอกเลยว่าไม่สวยแน่ๆแต่ว่าตัวนี้เป็น9เหรียญนะคะจบสวยนะคะสำหรับเดือนมิถุนายนอาจจะได้โชคลาภด้วยซ้ำนะ ทำใจดีๆค่ะ ทำใจดีๆแล้วก็พยายามทำอะไรให้มันถูกต้องนะขอให้มันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าบางคนเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนละค่ะสมมุติว่าคุณเป็นคนวันเสาร์ที่ดูดิฉันอยู่เนี่ย300คนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณพร้อมกันทั้ง300คนนะคะ นะ แล้วก็มันยังมีเรื่องดีๆอยู่ด้วยนะคะในสภาพแวดล้อมนี้นะคะ อย่างในตัวนี้เนี่ยคุณจะทุกข์ทีเดียวนะแล้วก็มันจะมีความกดดัน ค่อนข้างสูงนะคะ ความทุกข์ใจใดๆจะมีเนี่ย ระวังคุณจะแบบนะถ้า อย่าไปที่มืดๆอ่ะระวังโดนยัดยาระวังโดนอะไรอย่างนี้ได้นะคุณนะระวังนะ ฉันพูดนี้ฉันจะโดนไหมเนี่ย ห้ามพูดนะคำนี้เนาะ ระวังแบบระวังซวยอะค่ะอย่าไปไหนกลางค่ำกลางคืนมืดๆเนี่ย มันจะนำพาซึ่งความโชคไม่ดีมาให้นะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะ เอาละค่ะแต่สุดท้ายแล้วมันจะจบดีอะนะมันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือและคลี่คลายทุกอย่างให้คุณได้ละค่ะ ดวงคุณยังแข็งอยู่นะเพราะมีเดอะซัน แต่ก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวนะคะ โอเคค่ะ จบแล้วสำหรับคนวันเสาร์นะ ขอให้เข้มแข็งนะคะ สู้ๆนะ แล้วก็ทำสติดีๆ เท่านั้นเองนะคะ ยึดมั่นในศีลธรรมและความดีไม่ออกนอกบ้านในเวลากลางค่ำกลางคืนนะ อันนี้คือคำเตือนและ keyword นะคะ โอเคค่ะ